หน้าตาคือกันครับ
หน้าตาคือกัน ซื้อวางได้น้อยเนาะ เคย
ไอ้วิจิตรครับ
ฮะ
ไอ้วิจิตร
ไอ้วิจิตร
ไอ้วิจิตรแล้วผู้เจ้ากอดอยู่ผู้ใด
อันสายัณห์วันรุ่ง
ร้องเพลงหยังเนาะ มีเพลงดังบ่ เป็นนักร้องบ่ เพิ่นเป็นนักร้องบ่นี่ สายัณห์นี่
ครับ
เพิ่นดังเพลงหยัง มีเพลงดังบ่ ฮะ
ดังอยู่
ดังเพลงหยัง
ดังอยู่
โอ้เนาะ
มาไหมล่ะ
โอ้ย คือฮักหอมกันคักแท้
บ่เห็นกันโดน
บ่เห็นกันโดน
เลยมากอด
เออ เลยมากอด
บ่เห็นกันเลยเพราะ
ตอนมาร้องเพลงนี่ อัลบั้มชุดหนึ่ง อยู่บริษัทนี่ เพิ่นเป็นโปรดิวเซอร์
เออ โอ้ เป็นโปรดิวเซอร์ให้
แม่น
ไอ้วิจิตรนี่นะ
จังว่าเพลงออกมาจังซั่น
อันนี้บริษัทสันติภาพมีเดียครับพี่น้องครับ บริษัทสันติภาพมีเดีย
คิดฮอดพ่อแม่กับเรานี่แหละผม
คิดฮอดพ่อแม่
ชึ่งๆ ได้แม่ชึ่งๆ
มื้อนี้
ได้แม่ ว่าซั่น
พามาเบิ่งคนที่คุมร้องเพลง ที่คอฟเวอร์หลายที่สุดในประเทศไทย
นี่นะ
นั่นคือเพลงคิดฮอดพ่อแม่ ผมเป็นคนแต่งอยู่จริงครับพี่น้อง แต่ว่าผู้นี้คือผู้คุมร้องครับ
อาจารย์เชษฐ์ผู้เฮ็ดดนตรี
อาจารย์เชษฐ์เฮ็ดดนตรี
เราสิคุม ผู้นี้บ่ให้คุม
โอ้
เพลงนี้สิคุมเองว่าซั่น
สิคุมเอง คิดฮอดพ่อแม่
แม่น
บัดที่นี่ แต่ว่ากับพาร้องออกมาได้ดีคักอยู่เด้
อ้าย
บ่ผิดหวังนะ คุณอาจารย์วิจิตรผมนี่ ในฐานะอาจารย์คมเคียว ไขศรี เป็นคนแต่งเพลงคิดฮอดพ่อแม่ ให้สายัณห์วันรุ่งร้อง แล้วเพลงมันออกมาได้ดีนี่ บ่ได้เกี่ยวกับคนร้อง บ่ได้เกี่ยวคนแต่งเด้ครับ แต่มันเกี่ยวกับคนที่คุมร้อง แม่นบ่ บ่ได้เกี่ยวคนแต่ง บ่ได้เกี่ยวกับคนร้อง แต่มันเกี่ยวคนร้อง งานนี้ต้องยกความดีให้เจ้าเลยที่ออกมาได้ดีครับ คิดฮอดพ่อแม่ เจ้าคุมโดนบ่ คุมร้องโดนบ่
อัน
สองมื้อ จักมื้อ
ปีนึงเลยครับ ปีนึงละ
คุมปีหนึ่ง
เพลงนี้นะ สำเพราะว่าเพลงกูคือนั้นออกแท้ <laughs> โอ้ยเนาะ นี่แหละครับพี่น้องครับ โฉมหน้าของคนที่คุมร้องเพลงคิดฮอดพ่อแม่นะครับ
ยังไงเฮงก็สิมาให้โปรดิวเซอร์
เพลงใหม่เฮงๆ ใส่โปรดิวเซอร์นี่น้องครับ เพลงน้องเฮงๆ
มาคุม
อันนี้กินข้าวสาพอเพิ่นร้องกินข้าวสาพอเด้อ อาจารย์วิจิตรเด้อ อาจารย์วิจิตรเพิ่นร้องกินข้าวสาพอ แต่ว่าบ่มีคนคุมเพิ่นได้ บ่มีคนคุมเพิ่นได้ แล้วตอนได้คุมสายัณห์ร้องนี่ ฮ้ายบ่ ฮ้ายบ่ เจ้าฮ้ายบ่ บ่ฮ้ายบ่ ปล่อยร้องตามอารมณ์
พ่วงที่อื่นไง
แต่คุมอยู่ 1 ปี
เดี๋ยวจะเข้าไป
คุมปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง สุดยอดดีว่ะ นี่นะครับ ผู้คุมร้องเพลง
ปีหนึ่งนี่ เพิ่นว่าร้องบ่ได้เด้ กำลังสิร้องเลยก็ทางนี้ก็น็อกอะ <laughs> ฟื้นขึ้นมายามใดก็มาคุมใหม่
ร้องได้จักหน่อยบ่ คุมคิดฮอดพ่อแม่ ร้องให้ฟังจักหน่อยนะ คิดฮอดพ่อ อีพ่อนี่ ร้องให้ฟังจักหน่อยได้บ่ เฮ้ย ร้องบ่เป็น ร้องเป็นก็คือคุมเป็น
คุมเป็น
คุมเป็น
เขาเกิดมาคุมอย่างเดียว
โอ้ เกิดมาคุม เอาพี่น้องครับ ตอนนี้เพิ่นกะบ่ทันได้มีลูกมีเมียเด้อ เพิ่งมีแล้ว
น้องป๋า น้องชายป๋า
เออ เป็นน้องของป๋าวีนะครับ แล้วเพิ่นกะบ่ทันได้มีเมียแม่นบ่ บ่ทันได้มีเมีย โอ้ย ผมให้พี่น้องได้เบิ่งครับ คนคุมร้องนะครับ เป็นน้องชายของนายห้างเพิ่นเลยครับ ของป๋าเลยครับ ป๋าวี ดาวีเลย บอสนี่เลย เอา ขอบคุณหลายนะครับ อาจารย์พิจิตรเด้อ เอา พ้อกันคลิปหน้าแล้วกันพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ